ผู้ชายนะคะกับความเร็วเนี่ยถือว่าเป็นของคู่กันนะคะ รถกับความเร็วบนถนนหลวงก็เหมือนจะเป็นของคู่กันค่ะ ตัวแอดมินนี่เจอบ่อยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดคันอื่นเนี่ยเขาเห็นว่ารถเราเป็นรถแต่งนะคะ เขาจะประกบท้าความเร็วทันทีนะคะ เรียกว่าใครปาดหน้าไม่ได้ค่ะ ท่อดังกว่าก็ไม่ได้นะคะ ต่อมโชว์แรงเนี่ยทำงานทันทีค่ะ แอดมินว่าความฝันสูงสุดของผู้ชายส่วนใหญ่นะคะ จะมีอยู่ 3 คำสั้นๆค่ะ ก็คือหรู แรงแพงนะคะ ที่เกริ่นมาขนาดนี้ค่ะ แอดมินจะพาไปคุยเรื่องราวของนักแสดงหนุ่มนะคะ ไมเคิล บี. จอร์แดนค่ะ เขาเนี่ยขับรถเสียหลักนะคะ พุ่งชนกับรถยี่ห้อเกียร์ค่ะ ซึ่งจอดอยู่ข้างถนนนะคะในฮอลลีวูดค่ะ โชคดีนะคะที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ ตำรวจเนี่ยไม่พบแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็สารเสพติดอื่นๆในตัวของจอร์แดนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ แอดมินเล่าที่มาที่ไปก่อนนะคะ เพราะเรื่องเนี่ยยังไม่จบดีค่ะ เรื่องราวเป็นแบบนี้นะคะ สำนักข่าวต่างประเทศนะคะ เว็บไซต์ TMZ นะคะ สื่อบันเทิงของสหรัฐค่ะ เขารายงานว่าในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนะคะ ช่วงเวลาระหว่าง 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มค่ะ ที่ลอสแอนเจลิสนะคะ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ นักแสดงหนุ่ม ไมเคิล บี. จอร์แดนค่ะ จากภาพยนตร์ Black Panther นะคะ แล้วก็ Creed บ่มแชมป์เลือดนักชกนะคะ เขาประสบอุบัติเหตุขับรถเฟอร์รารี่สีน้ำเงินนะคะ เสียหลักพุ่งชนกับรถยนต์ยี่ห้อเกียร์ค่ะ ซึ่งรถยนต์ยี่ห้อเกียร์เนี่ยก็สีใกล้เคียงกันนะคะ คือสีออกน้ำเงินนะคะ ซึ่งจอดอยู่ริมถนนค่ะ เบื้องต้นค่ะ กรมตำรวจลอสแอนเจลิสนะคะ เขาไม่พบความผิดปกติอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สารเสพติดหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ ขณะเดียวกันค่ะ หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะ ได้สอบถามถึงเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ จากจอร์แดนนะคะ แล้วก็นักแสดงหนุ่มเนี่ยเขาปฏิเสธการตอบคำถามนะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้คำตอบใดๆค่ะ อุบัติเหตุไม่คาดฝันนะคะ เกิดขึ้นเนี่ยดีที่ไม่มีผู้บาดเจ็บนะคะ เราพบแค่ความเสียหายของทรัพย์สิน ซึ่งเกิดกับรถยนต์ยี่ห้อเกียร์นะคะ แล้วก็เฟอร์รารี่ของไมเคิลค่ะ ทั้งนี้ค่ะ กรมตำรวจลอสแอนเจลิสเนี่ยระบุว่าเขาให้จอร์แดนค่ะ กรอกรายงานของทางตำรวจทางออนไลน์นะคะ อย่างไรก็ดีค่ะ เหตุที่หลายคนทราบนะคะ ว่าผู้ก่อเหตุดังกล่าวเนี่ยเป็นจอร์แดนนะคะ เพราะว่าเมื่อปี 2564 ค่ะ เขาเนี่ยเคยขับเฟอร์รารี่คันนี้นะคะ แล้วก็ถูกถ่ายรูปไว้ขณะออกเดทกับลอรี่ ฮาร์วีย์ค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาดูการอัปเดตล่าสุดนะคะ จากเว็บไซต์ MOVIEWEB นะคะ ไมเคิล บี. จอร์แดนค่ะ เขาอยู่ภายใต้การสืบสวนของกรมตำรวจลอสแอนเจลิสนะคะ เหตุเกิดจากเขาขับเฟอร์รารี่พุ่งชนกับรถคันอื่นค่ะ ไมเคิล บี. จอร์แดนนะคะ เขาตกเป็นเป้าในระหว่างการสืบสวนของกรมตำรวจลอสแอนเจลิสค่ะ หลังจากที่เขาเนี่ยขับรถเฟอร์รารี่นะคะ ด้วยความเร็วสูงค่ะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุพุ่งชนกับรถคันอื่นนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ตรวจสอบรายละเอียดของอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ จากกล้องวงจรปิดค่ะ ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศ TMZ เคยรายงานไว้ค่ะ ก็พบว่าสถานการณ์นี้มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ประเด็นสำคัญในการสืบสวนคดีนี้นะคะ ก็คือที่จริงแล้วเนี่ยจอร์แดนนะคะ คือผู้ขับรถเฟอร์รารี่ขณะเกิดอุบัติเหตุจริงหรือไม่ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะพยายามติดต่อขอสอบปากคำเขานะคะ เพื่อจะลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็นี่เป็นการพยายามครั้งที่2แล้วนะคะ ที่จะติดต่อเขาหลังจากที่ครั้งแรกเนี่ยเขาปฏิเสธให้การนะคะในที่เกิดเหตุค่ะ อุบัติเหตุนี้นะเกิดขึ้นราว 2-3 อาทิตย์ก่อนนะคะ มีรายงานว่ารถเฟอร์รารี่สีน้ำเงินค่ะของจอร์แดนนะคะ ได้ชนกับรถเกียร์ที่จอดอยู่ค่ะทำให้รถยนต์ทั้งสองเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะบนถนน Sunset Boulevard พลุกพล่านและก็จอแจค่ะ มีพยานให้การว่าก่อนเกิดเหตุนั้นรถเฟอร์รารี่คันสีน้ำเงินของจอร์แดนนะคะ ขับแข่งมากับเฟอร์รารี่คันสีแดงค่ะ สิ่งสำคัญของการสืบสวนที่กำลังดำเนินอยู่นี้นะคะ คือมันไม่มีหลักฐานบ่งชี้ค่ะ ว่าตัวจอร์แดนเขาสูญเสียสมรรถภาพในการขับขี่ ซึ่งมีผลมาจากยาเสพติดหรือแอลกอฮอล์แต่อย่างใดนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจอร์แดนจะรอดพ้นจากการถูกดำเนินคดีนะคะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดจบสิ้นกระบวนการสืบสวนแล้วนะคะ ระบุความผิดของจอร์แดนแล้วเนี่ยเขาจะส่งเรื่องต่อไปยังอัยการค่ะ ซึ่งอาจจะตั้งข้อหากับนักแสดงหนุ่มจากเรื่องครีดคนนี้ก็เป็นได้นะคะ นักข่าว Entertainment Tonight นะคะได้มีโอกาสพูดคุยกับ Tenchi Angel ค่ะ ผู้ขับรถ Ferrari สีแดงที่เป็นคู่กรณีกับจอร์แดนนะคะ เขาเล่าว่าค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นราวๆ 3 ทุ่มนะคะ ขณะที่เขาเนี่ยกำลังขับ Ferrari สีแดงอยู่ในฮอลลีวูดค่ะ รอบตัวก็ดูเหมือนปกติดีนะคะ เขากำลังเพลิดเพลินค่ะกับเสียงเพลงในรถของเขาอะนะคะ แล้วก็กำลังคลึกครื้นไปกับเสียงเพลงนั้นค่ะ ทันใดนั้นเองก็มี Ferrari สีน้ำเงินนะคะ วิ่งมาตีคู่กับเขาอะนะคะแองเจลเล่าต่อค่ะว่าสถานการณ์ตอนนั้นดูเหมือนว่าเขาเนี่ย รอจังหวะกันอยู่นะคะสองคนรอจังหวะกันอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมีกล้องบันทึกอยู่อีก2ช่วงตึกข้างหน้านะคะ เขาก็เลยขับตรงไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จนกระทั่งรถผ่านมาครึ่งทางแล้วค่ะเลยอีก1ช่วงตึกนะคะ พวกเขาก็เร่งเครื่องค่ะ จนเมื่อถึงช่วงตึกถัดไปนะคะ ตอนนั้นล่ะค่ะที่พวกเขาเนี่ยให้สัญญาณนะคะ โดยการกดแตรไป3ครั้งค่ะ แล้วตัวเขานะตัวแองเจิลนะคะ ก็พุ่งตัวออกเลยนะคะ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเล่านะคะ ในขณะเดียวกันนะคะจอร์แดนเองเนี่ยก็เตรียมรับหลายหน้าที่มากค่ะใน Creed 4 นะคะ ซึ่งเป็นภาคล่าสุดจากซีรีส์ภาคแยกของ Rocky นะคะ เขาไม่เพียงแต่จะกลับมารับบท Adonis Creed ผู้น่าเกรงขามอีกครั้งเท่านั้นนะคะ แต่เขายังจะแสดงความสามารถในการกำกับอีกครั้งด้วยค่ะ ไมเคิล บี. จอร์แดนนะคะนับเป็นหนึ่งนักแสดงผิวสีที่มีอิทธิพลมากคนหนึ่งนะคะ เขาเคยไปร่วมเดินประท้วงเพื่อต่อต้านการเหยียดผิวย่าน Century City ของลอสแอนเจลิสมาแล้วค่ะ พร้อมกับปราศรัยวิงวอนนะคะ ให้วงการฮอลลีวูดเนี่ยเปิดโอกาสให้กับคนผิวสีมีบทบาทมากขึ้นนะคะ ในทุกแง่ทุกมุมของวงการค่ะ เขาเนี่ยให้ความสำคัญมากๆในเรื่องของความเท่าเทียมค่ะ ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีผลงานมากมายนะคะ เช่น Black Panther ค่ะ Creed Fantastic Four นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับนะคะ ให้พระเอกผิวสีในวงการภาพยนตร์มากขึ้นนะคะ เส้นทางในฮอลลีวูดนะคะ ถือว่ากำลังไปได้สวยเลยนะคะของจอร์แดนค่ะ ส่วนคดีเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ ถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยแอดมินจะนำมาคุยอีกนะคะ